มาต่อ
Lieutenant Price, the meeting is underway.
ภารกิจสิบ
Enemy transport sighted entering the target area.
เอ็ดหรอมั้งอ๋อ คนนี้ใช่ไหม โอเค เตรียมส่งมาแน่เลย
The wind's getting a bit choppy. You can compensate for it, or you can wait it out, but he might leave before it dies down.
ตอนแรกก็ไม่รู้มันซูม ยังไงของมันวะ
That's your call.
เพิ่งมารู้ว่า เดินกดพวกเดินที่
Remember what I taught you. Keep in mind variable humidity and wind speed along the bullet's flight path.
เป็นซูม
At this distance, you'll also have to take the Coriolis effect into account.
อ่า รถ มีคน ขับสอง คนนั่งไม่มีนะฮะ
Okay, I think I see him.
แต่ไอ้ นี่มาจากไหน
Wait for my mark.
ไปดูนะฮะ
Target acquired. I have a positive I D on Imran Zakhaev.
หมายหัวไว้เลย
Steady. Keep an eye on that flag.
ตรงนี้จะ มีเฮลิคอปเตอร์
Watch for any change in wind speed and direction.
บินผ่าน พอวิ่งพอบินผ่าน อย่างที่เสียงแล้ว ส่องไอ้คนที่ปิดกระเป๋าได้ไหมเนี่ย นี่นี่นี่
Ah, where did he come from? Patience, laddie. Wait for a clear shot.
อะไรเนี่ย เมียว โอเคมันจะต่อยกันแล้วนะฮะ เฮ้ยมึงหาเรื่องเราไม่ไหวแล้วนะ มาหาเรื่องกันแล้วหาเรื่องกันแล้ว อ๋อ อะไรวะ อะไรเนี่ยของคุณภาพ
It's now or never. Take the shot.
เออยิงหัวแขน ขาด
Target down. I think you blew off his arm.
ชิบหาย
Shock and blood loss will take care of the rest.
ไปกด กด
They're onto us. Take out that helicopter. It'll buy us some time.
โอเค
Great shot, Lieutenant. Now let's go. They'll be searching for us.
ไปแล้วแล้ว
Time to move!
เฮ้ยไปไป ไป
We'll have to take a shortcut. Follow my lead.
นี่ลงมาก่อนเลย ตรงนี้ก็ทาง ไหนวะ
Lieutenant Price, follow me.
ไปทางไหนวะ เร็วดิ
Delta two four, this is Alpha six.
ล้น นะเฟ้ย
We have been compromised.
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
I repeat, we have been compromised. Now heading to extraction point four.
ตรงนี้ก็ให้ท่าน run for your life เอ้ย run for me run for my life นะฮะ run for my life เอือไม่ทัน กรรม ต้องให้เคลียร์พวกนี้ก่อน เคลียร์เพื่อเปิดทางเล็กน้อยนะครับ ไปโก มาจากไหนวะ Run for your life นะฮะ
Tango down.
ลัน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 
Lose him in that apartment. Come on.
วิ่ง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  เราจะเป็นต้องสู้กับพวกนี้นะฮะ เรามีแค่หน้าที่วิ่งอย่างเดียว สิไปไปไปกับกันนะ ภารกิจนี้ไม่ได้ออกแบบให้เราสู้กับพวกนั้นนะครับ ให้มาวิ่ง โอ้ย โอ้โห อุ้ยหมา แต่ถ้าผมยิงมันได้ไหมเนี่ย มันน่ารักเกินอยากยิง โอเค กัปตัน ผมยิงแทนเลย
Stand by.
Stand by.
Quick, plant a claymore by the door up ahead.
โอเคมาเลยไปไหนวะ ระยะใกล้แค่นี้เราก็ยังเอาสไนซูมยิงได้ ตรงนี้ก็จะมีฮอ เฮ้ยมาจากไหนวะ
Incoming helicopter! Snipe the bastard! Right! Shoot the helicopter! We'll take it down together!
โอเค นี่สิครับกัปตัน
Not you bastard.
ไปสิครับกัปตัน โอ้ ตรงนี้ก็ต้องแบกกัปตันเรา ซะงั้นอะโอ้โห มึงจะตาย
Can't move. If we run into trouble, you'll have to
ไม่ไงเราแบกกัปตันอีก
down so I can cover you.
เป็นงานหนักของเราที่ต้องพากัปตัน
We can still make it
ออกจากที่นี่อี และที่นี่มันเอาทางไหนฟะ อ๋อ อีเหี้ยแค่นี้ก็
Tango's closing fast.
เจอศัตรูมาปุ๊บวางกัปตันปั๊บเลยนะฮะ
Target neutralized.
กัปตันช่วยเราได้
Tango's moving to the east.
ไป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 เฮ้ย เฮ้ยมันมามันมา
More of them moving in from the south.
และนี้ปล่อยให้ กัปตันเราใช้ไอ้นี่ไป สไนเราใช้ไอ้นี่ปืนสั้น ระยะใกล้นะครับปืนสั้น ตรงนี้ก็จะมีศัตรูอีกหนึ่งจำนวนก็วางกัปตันตรงไหนดีวะ วางไว้ตรงนี้แหละ
Contact southwest. Got one!
โห ตายอีกแล้วอะไรวะ พอยระเบิดเนี่ยกูไม่รู้มันตกตรงไหนอ่ะ
We should get moving.
เข้าใจผมมาสิครับ ถ้าผมไม่รู้มันตกตรงไหนอ่ะ ทำงานแข่งกับเวลานะสิบหกนาที โอเควางกัปตันแม่งตรงตรงนี้เลย บังอาจมายิงกัปตันกูไอ้สัส เต็มสอยลงมาสอย โอ้โห
Looks like we're in the clear. We should get moving.
โอเค กัปตันบอกว่าดูเหมือนมันจะเคลียร์ ก็เลยให้เราไป ตรงนี้ก็จะน่าจะมี
We'll try to lose him in there.
ไปตรงนี้ ตรงไปตรงนี้ อ๋อ ไปตุ๊กตา เอา ไปทางไหนวะ หลงอีกแล้วกู โอเค เอ๊ะ เอานี่ทางเข้า โอเค มาทางนี้ น่าจะ ไปทางไหนวะ เย็ดแมง ขึ้นชั้นบน ตรงมาตรงนี้อีก เฮ้ยมา
Careful. Wait, make sure these rooms are clear first.
Careful.
โอ้ มันไม่แคร์ฟูแล้ว
Wait, make sure these rooms are clear first.
มาจากไหนแล้ว ขอวางกัปตันก่อนเถอะมึงไม่มาเฮีย
It's time to move. Give me a lift.
อ๋อให้ไปทางนี้ ก็ตรงไป
We're almost there. The extraction point is on the other side of that building.
ต้องไปทางนี้ ต้องจำ โอเค กำ นั่นไงสวนสนุก คำถามคือเราออกไปยังไงดีวะ โอเคเห็นแล้ว <coughs> ไม่เล่นนานลืมทางกันบ้างเป็นธรรมดา โอ้
He's down.
ไปกัปตัน ไปได้ละ ให้เรากัปตันไปวางตรงนั้นเสร็จ อืม
Alpha six, this is Big Bird, standing by for your signal, over.
อัลฟาซิก
Our helicopter is standing by to safe distance. Put me down behind the Ferris wheel where I can provide sniper support.
โอเคโอเคโอ เค ปุ๊บ กัปตันวางไว้ไหนวะ
A bit farther to the north.
อ๋อกัปตัน
This will be fine.
อยู่นี่นะกัปตัน
Careful.
ผมไปอยู่ ตรง
Take the rest of my claymores. Now is the time to use them.
คีโม คือ what the fuck
The enemy is bound to enter this area, so find a good sniping position. I'll signal the helicopter in thirty seconds.
อ๋อ ใครมาทำอะไรกับกัปตันก็เสียบไว้ เสียบไว้ เสียบไว้ เสียบ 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 ระวัง เหยียบเองด้วย
Find a good spot to snipe from and go prone.
ด้วยความหวังดีจากกู แล้วก็เข้าที่ เราอยู่ตรงไหนวะ เอออยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย ยังไงต่อ
All right, lad. I've activated the beacon.
โอเค
Good luck.
ต้องให้เรานอน ก่อน
Alpha six, we have a fix on your position. Hang tight. Big Bird out.
เราก็อยู่แม่งตรงนี้แหละ
Tango's in sight. Let them get closer.
โหหกพันเมตรนะฮะ
Stand by to engage. Tango down.
โอ้โหหมา
Got another. Target neutralized.
โห
Down.
เป้าสั่นมาก
Target neutralized. Got one!
โหงั้นไม่ใช่บีบีกันนะเพื่อน
Got him. Enemy chopper inbound! He's down.
หาจุดเชือกลงเอา
Tango down.
โอ้ยกูเลือกไม่ถูกว่ะเฮ้ย
Spencer, we are heavily outnumbered. Where are you? Got him. Copy that, Alpha. We'll be there ASAP. Hold tight. Target neutralized.
โอ้ยกูจะตาย
Got him.
ข่วยเอ้ยเสือกตายอีกแม่งเงี้ย เฮ้ยกูไม่สุภาพเลย กำ โอ้โหไกลเลย โอเคจะตัดไปกลับมาอยู่ที่ระยะ สองพัน เมตร
Got another.
มันก็ยิงไปเรื่อยๆ ยิงทวงเวลาทีมจะมานะ โอเคแล้วสองร้อยแล้วหนึ่ง โอเคมาแล้วมาแล้วเพื่อนเรา โอ้ยโอ้ย โอ้มาซอยหลังกูเลยเหรอเนี่ย โอเค แล้วเราก็ต่อไปก็คือ ไปเอาตัวกัปตันขึ้นมา ไม่ต้องนั่งยิงแล้วกัปตัน เพื่อนเรามาแล้ว ยิงให้กูหน่อยแล้วกันมึง โอ้ย กัปตันเอ้ยมาบังทำไมเนี่ย ตันนอนเลยนอนเลยนั่งเลยนั่งเลยเออ บายบายนะกัปตันขึ้นมาเร็ว ไปไปแล้วไปแล้วมันจะมาจะยิงเออ โอ้โหมานอนตรงหน้า บาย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  จบภารกิจเจอกันภารกิจหน้าบายบายเย้